ปัญหาของวัยรุ่นเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เป็นปัญหาที่สังคมไทยกำลังเผชิญ และต้องรับมือกับผลกระทบมากมาย จึงเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัญหาพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น อาจมีเหตุผลมาจากยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นโลกของยุคโลกาภิวัตน์มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกล แต่ในขณะเดียวกันกับคนในสังคมกลับไม่ยกระดับของตนเองให้สูงเหมือนกับเทคโนโลยี ทำให้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในทางที่ผิดๆ โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมและจริยธรรม แต่กลับนำมาสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเอง เช่น การทำสื่อลามกอนาจาร การเผยแพร่รูปลามกต่างๆ เป็นต้น การกระทำดังกล่าวเป็นการเปิดช่องทางให้เด็กและเยาวชนรับข้อมูลที่ผิดและไม่เกิดประโยชน์ ทำให้มองว่าการแสดงออกทางเพศและการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเป็นเรื่องปกติ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการทุกทางออกทาง NitiponChannel ค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้วเราก็ยังมีการ replay ให้ท่านได้ดูเป็นระยะระยะทางช่อง NitiponChannel เนี่ยนะคะ ติดตามชมได้ค่ะ และเป็นรายการที่ให้คำแนะนำคุยถึงปัญหาในปัจจุบัน และเราก็ยังรับฟังคำแนะนำและปัญหาต่างๆของท่านทางอีเมลอีกด้วย ทุก.program@gmail.com ค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรา น้องมิ้นท์ลลิตาไพศาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องที่อยากคุยกับมิ้นท์เป็นเรื่องของวัยรุ่นเฉพาะเลย
ค่ะพี่แอ
ลองทายสิเรื่องอะไร เรื่องวัยรุ่นเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
วัยรุ่นวัยรุ่นคงหนีไม่พ้นเรื่องมีแฟนหรือเปล่าคะ
<laughs> เพราะมันเลยไปนานแล้วลืมละว่าเป็นยังไงเรื่องมีแฟน
<laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> เรื่องมีแฟนพอแบบว่าโตเป็นสาวหน่อยก็จะแบบว่าเริ่มแบบมีคนมาจีบยิ่งสาวๆอย่างเราใช่ไหมคะก็จะมีแบบว่าคนเข้ามาหา
ค่ะ อือฮึ
เข้ามาจีบอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็คบกันเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปัญหาที่ทุกวันนี้นะคะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นไทยก็คือการท้องก่อนวัยอันควรค่ะพี่แอค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะ คือเรารักกันคบกันน่ะค่ะไม่มีใครว่าแต่เราต้องรู้จักระยะเวลาก่อน รู้ว่าอะไรถูกอะไรควร
อือฮึ
อะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมค่ะ
แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงถ้าหากว่าโจทย์นั้นมาถึงเราอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นเลยนะคะมินเชื่อว่าทุกวันนี้ค่ะค่านิยมหรือว่าทัศนคติเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่
นี่คือค่านิยมใช่ไหมคะ
ใช่คือค่านิยมค่ะจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวแต่ทุกวันนี้ค่ะด้วยสื่อหรือว่าอะไรต่างๆเทคโนโลยีความก้าวหน้าโลกที่ล้ำสมัยขึ้นมีการนำวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา
อือฮึๆ เห็นโลกกว้างขึ้น
เห็นโลกกว้างขึ้นวัยรุ่นมองว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติธรรมดา
เขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้
ถูกต้องค่ะแต่ว่าพอทำโดยขาดความยั้งคิดหรือว่าทำโดย
ขาดความรู้
ขาดความรู้เท่าไม่ถึงการขาดการป้องกันปัญหาที่ตามมาก็คือการท้องก่อนวัยอันควร
แล้วก็ไปทำแท้ง
แล้ว ถูกต้องแล้วพอเราท้องปุ๊บเราไม่มีความรับผิดชอบขนาดที่เราตัวเท่านี้เราจะไปเลี้ยงดูคนอีกคนหนึ่งได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึแล้วที่สำคัญคนที่ทำให้เราท้องอะไม่รับผิดชอบอีกเพราะว่าอุ๊ยเกิดอะไรกันขึ้นพ่อแม่ฉันยังไม่รับรู้ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยแก้ปัญหากันตามประสาวัยรุ่น
ใช่ โอ้โฮ ใช่ค่ะ อัน ถูกต้องอันนี้ซึ่งเป็นปัญหาที่ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่น่าหนักใจมากเลยนะคะสำหรับ วัยรุ่นสมัยนี้แล้วก็สำหรับผู้ปกครองด้วยค่ะ
ผู้ปกครอง ค่ะ คือตัววัยรุ่นส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีความยั้งคิดเป็น
ค่ะ
และมีการหักห้ามใจเป็นแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคิดอยากจะทำอยากจะลองนะคะ ไม่ทราบน้องมิ้นเคยเจอไหมใน สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะมีอยู่เรื่องหนึ่งอยากขอเล่าสู่ท่านผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อบางคนยังไม่ได้เคยอ่าน ข้อความนี้แล้วน่าคิดมากเลยทีเดียวลองเอาไปคุยกับลูกสาวเราที่บ้านก็ได้ที่เขาบอกว่า พ่อเขา บอกลูกสาวเขาว่าอยากรู้ไหมในมือพ่อมีอะไร
ค่ะ
ลูกก็บอกอยากรู้มีอะไร พ่อเนี่ย กำอะไรไว้ในมืออย่างหนึ่งพ่อบอกเอาอยากรู้เขกพื้น3ที ลูกสาวก็เขกไป3ที พ่อก็ยังไม่ให้ดูอยากดูอ่ะพ่อบอกไม่ให้ดูเอาเขกอีก5ที เขกอีก5ทีพ่อก็ยังไม่ให้ดูบอกอยากดูอยากดูต้องเขก10ที ลูกก็เขก10ทีโถเขกพื้น10ทีอ่ะนะ
เจ็บแล้ว <chuckles>
เจ็บนะคะนี่ลูกกำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นเจ็บพอพ่อแบให้ดูก็เป็นเหรียญ5บาทธรรมดา
ค่ะ
แบมือให้ดูก็เป็นเหรียญ5บาทธรรมดาลูกก็บอกว่าโหเหรียญ5บาทเองอ่ะแล้วพ่อก็หัวเราะแล้วพ่อก็กำอีกอยากดูอีกไหม ลูกก็บอกว่าไม่เอาไม่ดูละพ่อบอกอ้าวงั้นเขกพื้นทีเดียวก็ได้ไม่เอาไม่ดูแล้วก็เหรียญ5 บาทนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่นิทานนะคะเรื่องจริงเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งใดก็ตามที่เรายังไม่รู้ยังไม่เคยเห็น เรามักอยากจะลองอยากจะรู้ และพอเรารู้เราลองแล้วเราเห็นแล้ว เราก็จะเบื่อ
อืม
เนี่ยพ่อเขาใช้ กลอุบายเนี่ยสอนลูกสาวเขาแล้วก็ส่งลงทาง Facebook กันก็ปรากฏว่าโอ้โหแชร์กัน
คนมาคอมเมนต์
ค่ะร่วมแชร์ร่วมคอมเมนต์กันเพราะว่าเป็นการสอนที่ทันสมัยมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็สรุปในการสอนตอนท้ายเขาก็บอกว่า ลูกจำไว้นะว่าอะไรก็ตามที่เมื่อไหร่ ที่คนอยากรู้ได้รู้คนอยากเห็นได้เห็นแล้วเนี่ย เมื่อนั้นเขาจะเกิดความเบื่อ เช่นเดียวกันการรักนวลสงวนตัวที่มิ้นพูดเมื่อสักครู่นี้จึงมีความหมายมากสำหรับชีวิตวัยสาวของเรา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะเราได้สาวครั้งเดียวเนาะเกิดมาได้สาวได้ครั้งเดียว
ค่ะ
เพราะนั้นการรักนวลสงวนตัวก็เหมือนการอยากดูว่าในมือพ่อเนี่ยมีอะไรยอมเจ็บ เขกพื้น3 ที 5 ที 10 ทีแต่สุดท้ายพอแบออกมาโถก็เรื่องธรรมดาเอ้าจะดูอีกไหมถ้าจะดูเขกทีเดียวก็ได้ไม่ดูไม่เอารู้แล้วก็เหรียญ5ธรรมดาเห็นไหมเริ่มเบื่อ
ใช่ค่ะ
รสชาติของความใคร่เนี่ยค่ะเราไม่อยากเรียกว่าเป็นความรักนะเพราะความรักนั่นมันมีอีกความหมายหนึ่งที่ต้องทนุถนอมดูแลกันและกันเรารักได้โดยไม่ต้องล่วงเกินกันและกันด้วยนั้นความใคร่นี่ต่างหากที่เป็นอารมณ์ของความต้องการในวัยรุ่นที่มันแรงและมันสูงตามเปอร์เซ็นต์ฮอร์โมนที่ไม่ได้รับการจัดการบริหารอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เพราะนั้นอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนี่ยค่ะ ผู้วาดรูปพุทธศิลป์ศิลปินแห่งชาติคนล่าสุดเนี่ย
อ๋อค่ะ
ท่านได้เคยบอกว่ามีทั้งนั้นแหละอารมณ์แบบเนี้ยตอนท่านเป็นวัยรุ่นท่านก็มีแต่เมื่อท่านเกิดความรู้สึกแบบนี้ท่านวาดรูป วาดเลยอยากวาดวาดอยากละเลงละเลงอยากระบายระบายมีกระดาษมีดินสอเลยวาดเอาพลังหรือเอาอารมณ์เหล่านั้น
ณตอนนั้นใช่ไหมคะ
ถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะ
อื
ซึ่งก็ทำได้
มค่ะ
บางคนก็ถ่ายทอดไปเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลเล่นปิงปองตีแบดจนกระทั่งเป็นแชมป์เนี่ยเห็นไหมตอนนี้เกือบติดอันดับ3ของโลกแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีทางออกได้ตั้งหลายทาง ทำกิจกรรมอย่างที่มิ้นเคยเล่าให้ฟัง ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราจะคิดว่าเมื่อพลังมันเกิดขึ้นมาจากฮอร์โมนเราต้องใช้ไปในทางระบายอารมณ์เพศอย่างเดียว
อ๋อถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าวัยรุ่นค่ะมันเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองแต่ว่าเราก็เป็นวัยที่สร้างสรรค์ได้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาพลังตรงนั้นไปลงเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียวเราสามารถหาทางออกหา
ค่ะ ใช่
create ก็ได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมา
มีทางเลือกอีกเยอะนะ
ใช่มีทางเลือกอีกเยอะค่ะ
แล้วสร้างสรรค์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ดีไม่ดีเป็นผลงานชิ้นสำคัญที่เราภูมิใจในชีวิตมากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ถูกต้อง
กับการพลาดไปตรงนั้นเนี่ยเราคุยกับใครไม่ได้เลยนะบอกใครก็ไม่ได้ พูดง่ายๆว่าอายทั้งชีวิตเลย และยิ่งถ้ามีปัญหาตามมาคือท้องก่อนแต่ง
ค่ะ ใช่แล้วพอบางคนนะคะวัยรุ่นบางคนพอท้องก่อนแต่งปุ๊บหาทางออกไม่ได้ไปทำแท้งอีก มัน
ทำแท้งอันตรายอีก
ทำแท้งอันตรายอีกเราไม่รู้แบบว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์น่ะค่ะซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยนะคะมินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันค่ะและที่สำคัญครอบครัวนะคะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากที่สุด บางคนน่ะค่ะคิดว่าเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับ ท้องก่อนวัยอันควรน่ะค่ะควรจะให้คนอื่นมาสอนลูกเราคือให้สถาบันศึกษา
อืมๆ
ก็ให้ครูสอนไปสิ
โรงเรียนสอนไปสิ
ให้โรงเรียนสอนไปสิแต่ว่าคนใกล้ตัวทำไมไม่เลือกที่จะบอกลูกด้วย
ลูกก่อน
ก่อนก่อนที่ลูกของคุณเนี่ยจะพลาดพลั้งไป
เออ เออ หรือไม่ก่อนที่คนอื่นจะมาบอกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออจริงอะคนใกล้ตัวเขาถึงบอกไงว่าให้พ่อแม่เกิดก่อนลูกเพื่อจะเก็บประสบการณ์เหล่านี้
ใช
มาสอนลูกตัว่เอง
ถูกต้องค่ะ
เออเขาถึงไม่ให้พ่อแม่เกิดทีหลังลูกไง
ใช่ค่ะและที่สำคัญเขาบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีสถิติค่ะวัยรุ่นท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยมากเป็นอันดับ2ของอาเซียน
อือฮึ
ซึ่งปัญหานี้เนี่ยค่ะคือเราก็มองเห็นได้แล้วค่ะว่า1เนื่องจากเราไม่มีระบบเรียกได้ว่าการให้ความรู้อย่างถูกต้อง
เออการเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง
การเลี้ยงดูอย่างถูกต้องบางคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบพูดยาก
อืม
หรือเป็นเรื่องที่แบบไม่ควรพูดแต่ตามจริงถ้าเราพูดแล้วเรามีวิธีการ
อืม ทำความเข้าใจกัน
ป้องกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างถูกต้องมินเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนสามารถเข้าใจได้ค่ะ
ค่ะ แล้วน่าสนใจด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ที่พ่อแม่บอกเขาเองนะคะคือคนในครอบครัวบอกเขาเองแนะนำเขาเอง เราจะสอบถามเปิดใจคุยกันได้
ใช่ ค่ะ
โล่งอกอะโล่งอกนอ่นคุยกับแม่บนเตียงก็ได้นั่งรถไปกับแม่แอบคุยกับแม่ที่ตอนพ่อไม่อยู่ก็ได้
ใช
นะเป็นลูกสาวหรือถ้าเป็นลูกชายก็คุยกับพ่อตอนแม่ไม่อยู่ด้วยก็ได้ถ้าอาย
ค่ะ
นะคะขอให้มีโอกาสเปิดใจกับพ่อกับแม่ก่อนเถอะ
จริงค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็ควรจะเป็น ประตูที่เปิดง่ายสำหรับทุกเรื่องของลูกนะคะก่อนที่ลูกจะหันไปหาเพื่อนหันไปหายาเสพติดหันไปหาคนโน้นคนนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งคำแนะนำที่ได้จากเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถูกตรงดีงามและเป็นประโยชน์ต่อลูกคุณหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย วันนี้เราจะคุยกันเรื่องรักแล้วรอได้นะคะเพื่อวัยอันงดงามต่อไปค่ะ
ค่ะ